สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ขึ้นชื่อว่าความรักบางครั้งก็ไม่ใช่สิ่งที่สวยงามเสมอไป คนบางคนโชคดีได้เจอกับรักที่ดี แต่คนบางคนกลับโชคร้ายได้เจอกับรักที่ไม่ดี จนทำให้รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเหมือนเดิมนั้นน่าจะโอเคกว่า ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ เรื่องที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของชีวิตคู่นำมามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น ตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง รักที่ทำให้เราไม่เป็นตัวเอง ว่ากันว่าความรักคือสิ่งที่สามารถทำให้คนเราได้แสดงถึงความเป็นตัวเองออกมามากที่สุด คนเราจะอ่อนโยน อ่อนหวาน หรือมีนิสัยเกรี้ยวกราดก็มักจะดูได้จากตอนมีความรัก แล้วถ้าหากต้องเจอกับคนรักที่ทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองล่ะ คุณจะทำอย่างไร แน่นอนล่ะว่ามันคงเป็นสิ่งที่สร้างความอึดอัดใจให้คุณได้ไม่น้อย ซึ่งสุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้ก็คงจะไม่ยืนยาวอย่างที่หวังไว้ นั่นก็เพราะว่าคุณไม่มีความสุขและไม่ได้แสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ข้อที่สอง รักที่ทำให้เราต้องใช้ความอดทนมากเกินไป ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนมีขีดจำกัดในตัวของมันเองเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความอดทนของมนุษย์เรา ซึ่งจะว่าไปแล้วการมีรักที่ดีต้องไม่ใช่ความรักที่ใช้ความอดทนมากมายอะไรขนาดนั้น ซึ่งถ้าคุณกำลังยืนอยู่ในจุดที่ต้องอดทนจนแทบจะทนไม่ไหว ฟังดูแล้วมันคงไม่ใช่ความรักที่ดีแน่ๆ แต่หากต้องแลกด้วยความอดทนทั้งหมดที่มีไปกับการรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้ หากเป็นอย่างนั้นก็ควรลองปล่อยให้หัวใจได้ชั่งน้ำหนักดูเอาเถอะครับว่ามันสมเหตุสมผลที่จะแลกกันจริงๆหรือเปล่าครับ ข้อที่สาม รักที่มีแต่เสียน้ำตา ความรักควรเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเราขึ้นมาจากวันร้ายๆให้กลายเป็นวันที่ดี ไม่ได้ดึงความรู้สึกของเราให้ดิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆอย่างนั้น เพราะหากมัวแต่เสียน้ำตาให้กับความรักจนกลายเป็นความทุกข์ใจ แล้วอย่างนี้เราจะมีความรักกันไปทำไมจริงไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับ น้ำตามีไว้เสียให้กับเรื่องที่ควรจะเสียเท่านั้น เมื่อต้องเจอกับรักที่มันไม่ดี ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องยืนอยู่ที่เดิม นอกจากว่าคุณทั้งสองจะค่อยๆปรับแก้ไขปัญหาที่เจอให้มันดีขึ้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้ครับ ข้อที่สี่ รักที่เข้ากันไม่ได้ เพราะความคิดทัศนคติและปัจจัยอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งก็มีผลต่อความรักทั้งนั้น การที่คนทั้งสองจะยืนอยู่ด้วยกันได้อย่างยืนยาว จึงจำเป็นต้องมีมุมมองหรือความคิดที่คล้ายคลึงกันนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับสี่เรื่องที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคนสองคนมีความคิดและทัศนคติต่อเรื่องต่างๆ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆ ย่อมเกิดขึ้นได้ อันเนื่องมาจากความไม่ลงรอยในความคิดเห็นของกันและกันอย่างแน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ